แต่กูอยากจะให้โอกาสลูกมึงกูจะไม่ฆ่าลูกมึงก็ได้แต่ถ้าลูกมึงพูดคำว่าชอช้างได้กูจะปล่อยมันไปพูดได้ชอช้าง
ซอช้าง
อ่าลูกมึงพูดไม่ถูกมึงตายชอช้างไม่ใช่ชอช้างเว้ยพูดไหม
ซอช้าง
ไม่ใช่ชอช้าง
ซอช้าง
ชอช้าง
ซอช้าง
ผิดชอช้างพูดเยอะๆนะ
เลอะเลอะ
แล้วแล้วพ่อมึงแบงค์พันเยอะ
แบงค์พันเลอะเลอะ
ๆแบงค์พันแล้วแล้วกูไม่เอาลูกมึงตายอีกแล้วมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึงตายไปแล้วจะฆ่าลูกมึง
หนูขอโทษขอโอกาสให้หนูครั้งสุดท้าย
เอาเอาหัวหัวนะ
ซอช้าง
อ่าไม่ใช่ตาย